ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อน้ำเราเดือดนะครับ เราก็จะ เทเครื่องแกงเราลงไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แกงส้มมะรุมของเรา สีสันน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ มีสีเหลืองๆของขมิ้นค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ สวัสดีค่ะ ครัวบ้านการุณพรรณีวันนี้นะคะ เราจะมาทำแกงส้มมะรุมกันค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะทำสูตรแบบแกงส้มทางใต้ค่ะ โดยการใช้พริกขี้หนูสดกับขมิ้นนะคะ ส่วนมะรุมนั้น ที่บ้านเราปลูกเองค่ะ พอมีที่หน่อยเราก็ปลูกสักต้นหนึ่งนะคะ รดน้ำทุกวันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมีมะรุมกินตลอดทั้งปีนะคะ ปกติที่เขาปล่อยมันทิ้งๆเอาไว้ไม่ได้ไปสนใจนะคะ เราก็จะกินได้แค่ปีละครั้ง แล้วก็ฝักก็จะผอมๆไม่ค่อยมีเนื้อนะคะ แต่มะรุมของเราเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวค่ะ เรารดน้ำทุกวัน ฝักใหญ่เนื้อหนานะคะ เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ นอกจากมะรุมแล้วนะคะ ก็ยังจะมีเป็นพวกสู้เรี่ยวนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราจะใช้ปลาชะโดเจค่ะ หรือใครจะใช้เป็นเห็ด นางฟ้าเห็ดนางรม หรือเห็ดชนิดต่างๆที่ชอบนะคะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นโปรตีนเกษตรก็ได้ค่ะ โปรตีนเกษตรเราก็นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วค่อยมาเติมลงไป ส่วนเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีตัวขมิ้นค่ะ ขมิ้นสดนะคะ พริกขี้หนูสด พริกนี่ตามชอบเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ กะปิเจ แล้วเราจะมีเทคนิคก็คือเนื้อมะละกอสับค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นร่วมกับเครื่องแกงนะคะ เพื่อให้น้ำแกงส้มของเรานะคะ มีความข้นน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน ของปรุงรสนะคะ ก็จะมีมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็น มะนาวก็ได้ค่ะ บางคนก็ใช้มะขามสดนะคะนำไปต้มค่ะ แล้วก็เอาแต่เนื้อกับน้ำมันมาปรุงนะคะ ทางใต้นี้ก็จะมี หลายอย่างค่ะ บางทีเขาก็ใส่เป็นมะดัน ดิบนะคะ ลูกเขียวๆค่ะ ลูกมุดก็มีนะคะ หรือเรียกว่ามะม่วงมุดค่ะ ตอนนี้กำลังออกเยอะเลย ใครจะทำเป็น แกงส้มก็ได้ค่ะ แล้วก็มีซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย ซุปผงเห็ดหอมเจค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ แต่เราจะ แนะนำวิธีการ ขูดและตัดมะรุมที่ถูกต้องค่ะ ทำให้ไม่เสียเนื้อออกไปมากนะคะ แล้วก็ ทานอร่อยค่ะ วิธีการขูดเปลือกของมะรุมนะคะ เราจะใช้มีดด้านคมค่ะ ขูดที่ผิวเขียวๆของมันออกนะคะ ขูดไปเรื่อยๆค่ะ มีติดเหลืออยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เราไม่เสียเนื้อของมะรุมเลยค่ะ แล้วก็ทำให้มะรุมที่เราต้มนะคะ มันจะอยู่สวยค่ะ ไม่แตกออกเป็นซีกๆนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราขูดเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะตัดเป็นท่อนค่ะ ก็เพื่อความสวยงามนะคะ ท่อนประมาณสองนิ้วกว่าๆค่ะ มีเส้นเราก็ดึงออกนิดหน่อยนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วเราก็เอามาปรุงในแกงส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแกงส้มกันค่ะ
ขั้นตอนการทำเครื่องแกงนะครับ เราก็จะนำเครื่องแกงเราลงโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยมะละกอ เราจะ ใช้น้ำมะขามเปียก เติมลงไปเลยนะครับเพราะว่าเนื้อมะขามเปียกนะครับ มันจะได้เข้มข้นขึ้น จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นกัน ขั้นตอนการทำนะครับขั้นแรกเราก็ นำหม้อนะครับมาตั้ง เปิดไฟแรง เติมน้ำลงไปประมาณห้าร้อยซีซีนะครับ เราก็จะรอให้น้ำเราเดือดนะครับ เมื่อน้ำเราเดือดนะครับ เราก็จะ เทเครื่องแกงเราลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลและผงซุป แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็ชิม น้ำแกงของเรานะครับว่าได้ที่แล้วยัง อร่อยกลมกล่อมแล้วนะครับ เราก็จะเติมมะรุมลงไปนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ เดี๋ยวน้ำแกงมันกระเด็น ถ้าเห็นว่าน้ำมันน้อยไปนะครับเราก็ เพิ่มน้ำลงไปได้นะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝา ต้มไปสักสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อครบเวลาสิบนาทีนะครับ เราก็จะมาเติมปลาชะโดลงไป เสร็จแล้วเราก็จะชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเผื่อมะรุม จะดูดรสชาติของเครื่องแกงเราลงไปนะครับ
แล้วเราจะรู้ว่ามะรุมมันสุกได้ที่ยังไงอะคะ
ก็ดูนะครับเนื้อมันก็จะใสขึ้นนะครับ เราตักขึ้นมาดู เนื้อมะรุมมันจะใสขึ้น แต่เราอย่าต้มนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเละแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับจะทานไม่อร่อย นะครับชิมแล้วมันขาดรสเค็มไปหน่อยนะครับเราก็จะ เพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนึงนะครับ
คือตัวมะรุมนะคะ พอเราต้มไปสักพักนะคะ มันจะดูดรสชาติที่เราปรุงไว้เข้าไปค่ะ อาจจะทำให้น้ำแกงมันรสอ่อนลงนะคะ เราก็เลยจะต้องปรุงเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ตามแต่ชอบเลยนะคะ เค็มหวานเผ็ดค่ะ แต่แกงส้มทางใต้นะคะ
เสร็จ
เขาก็จะเน้นที่เปรี้ยวกับเค็มค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดแก๊สนะครับ เราจะไม่ตักเสิร์ฟทันทีนะครับเพราะว่าเราจะรอให้ แกงส้มเราเย็นลงแล้วเนื้อมะรุมมันจะดูด ซับเครื่องแกงเข้าไปนะครับเพื่อความอร่อยนะครับ ยิ่งถ้าได้ ค้างคืนนะครับจะยิ่งอร่อยขึ้น นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนจัดเสิร์ฟกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แกงส้มมะรุมของเรา สีสันน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ มีสีเหลืองๆของขมิ้นค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวมะรุมเขาก็ว่ามันเป็นยานะคะ ทั้งดอกใบแล้วก็ผลค่ะ แต่ว่าจะรักษาอะไรได้บ้างนะคะ ก็ต้องไปเปิดค้นหาใน Google เอานะคะ แต่ที่แน่ๆคือกินอร่อยค่ะ แล้วก็ช่วยระบายท้องด้วยค่ะ ถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องมีของมาแนมด้วยค่ะ อย่างเช่น โปรตีนทอดกรอบนะคะ ปลาเค็มเจค่ะ หรือถ้าใครที่เป็นมังสวิรัตินะคะ ก็ไข่เจียวเลยค่ะ จะอร่อยมากเลย ข้าวมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มตามค่ะ หวานนิดๆนะคะ เพื่อตัดรสเปรี้ยวไม่ให้แหลมจนเกินไปค่ะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดติดตามและกดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่การทำอาหารเจอร่อยๆนะคะ ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ ได้ทำทานกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ